สวัสดีครับน้องชายทั้งคู่ครับอ่ามุมแดงแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับผมเพชรศิลาวอลชาครับ
ครับส่วนน้ำเงิน
ครับผมโชคพันล้านพอหลักบุญครับ
อ่านี่ต่างศึกต่างสายแล้วก็แชมป์ชนแชมป์ด้วยนะครับเดี๋ยวสอบถามเพชรศิลาก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ผ่านพิกัดนะครับตอนนี้แปดโมงแล้วเพชรศิลาเกินอยู่เท่าไหร่ครับ
เกินอยู่จุดหกครับ
ครับแต่ว่าชั่งครั้งแรกเกินอยู่
ปอนจุดสี่
ไม่มีปัญหานะ
ครับ
นะครับการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เข้าค่ายจนถึงวันนี้ใช้เวลากี่วัน
ก็สามสี่อาทิตย์ครับ
ครับอยู่ที่วออุรชานะซ้อมกับใครบ้าง
ซ้อมกับน้องฮันเล็ก
อ่า
หรือว่าเนื้อศิลาครับแล้วก็
อ่า
ฉลามดำครับ
ครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคน
พวกชายโทนครับ
อ่าชายโทนด้วยตระกูลวรชานี่ซ้อมอยู่ด้วยกัน นะครับผลงานหลังๆเนี่ยเราชนะใครมาบ้างครับ
ชนะสถานเมืองเหล็กแล้วก็ชนะแพรวพราว
อ่า อ่าอันนี้คือสองผลงานหลังแต่ก่อนหน้านั้นนี่ก็ชนะมาหลายไฟต์ละชนะติดต่อมีกี่ไฟต์นะครับน้องชาย
หกเจ็ดไฟครับ
หกเจ็ดไฟต์ ถือว่าช่วงนี้กำลังสดเลยแล้วก็เป็นนักมวยไทยที่ได้ลุ้นนักมวยยอดเยี่ยมของการกีฬาด้วยดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจนะวันนี้วางแผนด้วยไงเจอกับรุ่นพี่อะครับ
ก็ฝีมือเรื่อยๆไปก่อนครับ
อ่าดูก่อนว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนน้ำหนักไปปล่อยตอนนี้เท่าไหร่ละ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
คุมมาไฟนี้สี่โลได้ไหมถึงไหม
ถึงครับ
ประมาณสี่โลเราก็ใหญ่ขึ้นนิดนึง
ครับ
พี่ฟิวว่าไงบ้างอะ
ก็ ไม่ว่าอะไรครับก็ให้สู้เต็มที่ครับ
อ่า ให้สู้เต็มที่ให้ทำผลงานออกมาให้แฟนมวยประทับใจแพ้ชนะอีกเรื่องนึงเนาะ
ดีครับ ครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายเลยนะครับเราคนที่ไหนครับ
อุดรครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
โอ้เท่าๆกันเลยนะโอ้โหปาดหัวตัวเท่าดูเลยร้อยเจ็ดสิบเท่ากันเลยอ่ะฝากพี่น้องชาวอุดรนิดนึงวันนี้ชกคู่เอกช่อง True for You ครับแชมป์ชนแชมป์
ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับไฟนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวไปล้มหนักยังเกินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
เกินจุดหกครับ
จุดหกสบายๆโอเค อ่านี่ศิลาอ่ะมาดูปังตอหรือโชคพันล้านโชคเพิงฤทธิ์กันบ้างคนเดียวกันนะครับเขาก็ชนะมาห้าไฟต์รวดเลยเราชนะมากี่ไฟต์แล้วครับ
ห้าครับ
ห้าเหมือนกันโอ้คู่นี้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะชนะมาห้าไฟต์เหมือนกันเป็นแชมป์ต่างเวทีเหมือนกันด้วย
ครับ
เราชนะใครมาบ้างห้าไฟต์
ก็มีชนะเพชรสมจิตชนะเพชรสมหมายสองครั้งแล้วก็ชนะอิทธิพลแล้วก็ชนะพี่จอมโหดครับ
โอ้โหชนะมวยแถวหน้าหมดเลยเพชรสมหมายก็เสร็จเพชรสมจิตก็เสร็จเราล่าสุดได้แชมป์ช่องเจ็ดจาก
พี่จอมโหดครับ
ชนะจอมโหดแล้วเราเป็นแชมป์อ้อมน้อยด้วยครับ
เคยเป็นแชมป์
เคยเป็นแชมป์รุ่นไหน
ร้อยสิบห้า
อ๋อร้อยสิบห้าเราเนี่ยชกร้อยสิบห้ามานานมากเลยนะ
ครับ
ไม่ขึ้นไม่ลงเลยนะ
ไม่ขึ้นไม่ลง
น้ำหนักเลยอยู่กับอยู่กับที่เลยอะ
เท่านี้ครับ
เราเป็นแชมป์อ้อมน้อยก่อนหน้านี้สองปีสามปีแล้วมั้ง
ครับสองสามปีแล้ว
เออไม่ได้เสียใครด้วย
ไม่ครับ
ได้แชมป์อ้อมน้อยจากใคร
จากไอ้ไอ้เพชรสมจิตครับ
เพชรสมจิต
ครับ
แล้วก็สละ
ครับ
แล้วก็มาได้แชมป์ช่องเจ็ดจากจอมโหด
ครับ
วันนี้ร้อยสิบห้ามาเท่าไหร่ครับ
มาร้อยสิบห้าจุดสี่
อ่าก็ลดไป ศูนย์จุดสี่ เองสบายๆผ่านเร็วตอนนี้กินข้าวอิ่มละ
อิ่มแล้วครับ
เดี๋ยวไปพักผ่อนซ้อมพีเคมากี่วัน
ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์
ซ้อมกับใครบ้าง
ก็มีไอ้พี่ฟ้าเป็นหนึ่งป้าไม้ครับแล้วก็ไอ้ฉลามขาว
อ่า พร้อมสุดๆชกล่าสุดเดือนไหนเนี่ย
ครับพร้อมแล้วครับ ก็เดือนเดือนเมษาเดือนสี่
อ๋อก่อนที่โควิดรอบสุดท้ายจะมา
ครับ
นะครับแผนการชกวางไว้ยังไงดี
ก็เปิดเกมครับเดิน
เดินยกไหน
ยกสามครับ
อ๋อยกสามเดินละ
ครับ
เสี่ยแขกพูดอะไรกับเราไหมก่อนมา
ก็ คิดว่าแกน่าจะมาครับ
เอ้ยมาไหม
คิดว่าแกน่าจะมาครับ
อ๋อ แกบอกว่ามาเหรอ
ครับ คิดว่าครับ
อ่า อ่าอ่ะก็รอติดตามแล้วกันดูเนื้อตัว ขาวใสผ่องเลย อ่าส่งท้ายน้องชายน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่นะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า เขาประมาณห้าหกมั้ง
ห้าหกห้าเจ็ด
เออเขาเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึง
ครับ
เอาเด็กกำลังโตเราคนที่ไหนครับ
คนอุบลครับ
อุบล
ครับ
เขาอุดร
ครับ
อ่าใกล้ๆกันอีก
อุบลอุ
เอ่ออู่กับอู่โอ้โหเหมือนกันหลายอย่างนะ
ครับ ครับ
เออจังหวะก็จังจังหวัดเกิดก็อู่เหมือนกันน้ำหนักปล่อยๆก็ไม่ห่างกันเป็นแชมป์เหมือนกันเขาเป็นแชมป์ทูเหมือนกันร้อยแปดอ่ะฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับ ครับ ก็วันนี้ฝากแฟนมวยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาชัยชนะไปให้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคโอเคติดตามกัน
ครับขอบคุณมาก